สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมุมมอนวอลเลย์คลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารของน้องๆ ทีมทัพนักตบลูกยางสาวไทยชุดเล็กของเรา ที่กำลังลงแข่งขันในขณะนี้ครับ ก็คือน้องๆชุด ยู สิบแปด นั่นเอง ซึ่งวันนี้ต้องมาพบเจอกับทีมชาติฟิลิปปินส์แล้วก็เป็นสาวไทยของเราครับที่ยังไร้พ่าย วันนี้ก็ยังคงเอาชนะฟิลิปปินส์มาได้ สามต่อศูนย์ เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบเอ็ด ครับ ซึ่งวันนี้น้องๆสาวไทยก็ต้องบอกเลยว่ามีการตีคมๆไม่เห็นหลายลูกเลยครับ อย่างน้องแคบหมูของเราวันนี้ก็ยังทุบฉ่ำอยู่จริงๆ ถึงแม้ว่าทีมไทยของเรามาถึงตรงนี้แล้วอาจจะยังมีข้อผิดพลาดกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นลูกเสิร์ฟหรือว่าเกมรับบางลูกที่ยังทำกันได้ไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็เชื่อว่าน้องๆยังคงพัฒนาได้ครับ มีหวังครับสำหรับน้องๆชุดนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆสำหรับการพัฒนาต่อไปครับ ซึ่งก็มีอีกอย่างหนึ่งที่แน่นอนมากๆเลยจริงๆครับสำหรับกองเชียร์ชาวไทยของเราที่ไม่ว่าชุดไหนชุดใหญ่ชุดเล็ก ชุดไหนจะแข่งขัน แต่เมื่อขึ้นชื่อว่าทีมไทยแลนด์วอลเลย์บอลทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเรา ก็จะมียอดผู้ชมสามารถเรียกเรตติ้งได้อย่างสุดปังเลยครับสำหรับน้องๆในนัดนี้ที่พบกับฟิลิปปินส์ยอดผู้ชมสดถึง หนึ่งแสน คนเลย ถือว่าเป็นยอดคนดูที่เยอะมากๆเลยครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นสิ่งที่กองเชียร์ชาวไทยของเราก็เฝ้าคอยรอเชียร์ครับ ที่จะได้เห็นน้องๆรุ่นใหม่ของเรา ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ เชื่อว่าน้องๆของเราก็คงจะไม่หยุดพัฒนาครับ พัฒนากันต่อไปนะครับทุกคนสู้ๆครับ